สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เพื่อนๆเจอผมนะครับสิทธิ์เอ็กเซอร์ไซส์นะครับวันนี้ผมจะมาตัดต้นไม้ วันนี้ไม่ได้มาชวนออกกำลังกายนะวันนี้จะมาตัดต้นไม้ข้างบ้านนะครับบ้านหลังใหม่นะครับนี่ลูกชายลูกชายกำลังจะเตะบอลนะครับ เตะบอลหน้าบ้านนี่แหละ นะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวไปดูต้นไม้กันที่ผมจะตัดนะ เพราะเพราะว่าตอนนี้ต้นไม้บ้านใหม่ที่ผม เนี่ยมันขึ้นเลยกำแพงหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวถ้าเราไม่ตัดนะมันก็จะขึ้นมาเยอะมันจะมันจะรก มันจะรกมันจะทำให้งู มันจะทำให้งูเข้าบ้านได้นะครับเดี๋ยวจะไปตัดกันแต่จะวางกล้องไว้ตรงไหนเดี๋ยวดูก่อนนะครับ <coughs> ต้องวางกล้องไว้แถวนี้แหละ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมไปเอามีดก่อนปะ พาไปดูมีด เดี๋ยวพาไปดูไปเอามีด ไปตัด ต้นไม้กันนะครับ นี่นั่งสบายนี่กินลูกชิ้น นี่ครับอุปกรณ์ผมซื้อมาไว้แล้ว ไม่ว่าจะเป็นจอบ คาด อะไรนะพลั่ว พลั่วเล็กพลั่วยาวจอบคาดมีดนี่ไงมีดเนี่ยจะไปตัดต้นไม้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันเราไปเจอกันที่ต้นไม้เลย <coughs> เพื่อนๆบ๊ายบายนู่น เดี๋ยวเจอกัน อย่าลืมนะไปจับกล้องพ่อนะ
แม่ปูทำไมมันเหม็นเขียวจังเลยอ่ะ
ก็ต้นไม้ไงลูกมันก็มีกลิ่นของมัน
เพราะว่าติดควันมันใช่ไหมกลิ่นมันเลยออก
ใช่ใช่เรียกว่ากลิ่นต้นไม้
เกลี้ยง เพื่อนๆตัดหมดแล้วนี่เห็นไหม เกลี้ยงเลย เมื่อกี้ตัดตั้งเยอะไป เพื่อนๆครับผมตัดเกลี้ยงแล้วนะครับนี่ ก่อนจัดก่อนจบคลิปนะครับ ไหนๆก็เป็นสายกีฬาแล้ว เดี๋ยวชวนเพื่อนออกกำลังกายก่อนไปดูกัน ออกกำลังกายกับผมนะนู่น เพื่อนที่พื้นไปกับผมเลยนะสิบครั้งนะเพื่อนเอาสิบครั้งพอ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเพื่อนๆครับ ถ้าถูกใจคลิปนี้ ก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันวันนี้เป็นไงครับผมมาตัดต้นไม้เพื่อนๆดู และพาเพื่อนๆออกกำลังกายเป็นไงบ้างลูก
ไม่รู้
งั้นก็บ๊ายบาย
ไม่ได้ช่วย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบายเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย